อ่ะหนุ่มมาหนุ่ม
พระใจนะพี่เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ก็ ครั้งต่อไปคือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับผม ท่านใดสะดวกท่านว่างก็ขอเรียนเชิญและติดตามข่าวสารได้ทางเพจพระคุณเจ้าหลวงปู่บุญยฤทธิ์ปันทิโตคุณยายเรานัดกันแล้วนะสามสิบเอ็ดมกราเจอกัน นี่นะครับขอโอกาสทางลูกหลวงปู่ครับผม ขอโอกาสครับ
ก็เป็นภาพนิ่งใช่ไหมพี่โตไปอยู่ใกล้ๆไว้ วิดีโอนะ
มามาพี่โตมา ครับ ฝั่งหน้าเดี๋ยวผมถ่ายให้มา
โอเค
หนึ่งสองสามครับ
โอเคไป
ได้ได้พี่ผู้ชายอยู่ตรงนั้นไป
รวยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นอายุมั่นขวัญยืนรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น อ่าแล้วเข้ามากอดได้แล้วมั้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ได้ออก <laughs> โอเค
กล้องนะครับ
โอเคค่ะ เออ โอเค อ่ะก๊อตก๊อตช่วยเลยก๊อตช่วยยกหรือเปล่า โอเค อ่า ทีนี้ฝั่งนี้นะโอเคเผื่อทางเผื่อทาง เผื่อทางยุบยุบทางไว้เปิดทางเยอะๆค่ะ โอเคค่ะ อืมยกต่อยกต่อ โอเคค่ะ
โอเคที่เหลือไม่ต้องยกแล้วประคองไป
เดี๋ยวนะขอ
ทุกคนเลย
เออ
ได้ได้ป่วย
โอเคช้าๆ ค่ะ โอเคช้าๆช้าๆได้เลยนะคะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ โอเค ยกลอยเลยไหมยกลอยเลยไหม โอเค สาธุค่ะสาธุค่ะ เออหลวงปู่หลวงปู่มาค่ะหลวงปู่มาค่ะ โอเคค่ะหลวงปู่มาค่ะ
สาธุ หลวงปู่
โอ้วันนี้พาคุณพ่อมาทำบุญด้วยครับ
เออรถรถถ้าถอยนิดนึงได้ไหมหรือว่าอ้อมหลังอ้อมหลัง
อ้อมหลังคันนี้
อ้อมหลังคันนี้มา ใช่ เย็นเลย
เอ้ยสุขกายสุขใจทุกคนเลย
สาธุสุขกายสุขใจทุกคนเลย คุณไก่มาส่งต่อแล้ว ส่งถึงรถแล้วนมัสการค่ะ
สุขใจทุกคนเลย ระวังระวัง กายสุขใจทุกคนนะ
สุขกายสุขใจทุกคนนะ
อายุถึงร้อยปีพันปีแล้ว
อายุร้อยปีพันปีแล้วหลวงปู่ให้อ่ะ
มาที่นี่เลยสนุกทุกทีเลย
<laughs> เหมือนหลวงปู่ค่อยๆเหาะกลับเลยอะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไร โอ้หน้าจอเลย
มาด้วยนะครับสาธุ